กราบสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Rainbow Six นะฮะ ผม skysolo นะฮะ วันนี้นะฮะ Rainbow Six ก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะใน ประเทศแคนาดานะฮะ ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟนะ ไปแคนาดาเลย โอเค เดี๋ยวเราไปสมัครกันก่อนนะครับผม โอเค สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการดาวน์โหลดแล้ว อยากรู้เหมือนกันว่าแคนาดาเดือดแค่ไหนนะ แก้ไขโปรไฟล์ได้ด้วย skysolo เลย ได้ด้วย โอเคนะฮะ จริงๆมันต้องฝึกด้วยนะ มันต้องซ้อมด้วยแต่ผมไปแอบซ้อมมาแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าด่านมีกี่ด่านนะ ผมพยายาม หาแล้ว โอเคดูนะฮะ ตอนนี้ Battle Pass อุ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย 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 นี่นะก็ได้เป็นส่วนของ Battle Pass นะ สามารถเติมได้เลยนะ แต่ผมยังไม่เติมนะ โอ้ skin เป็นลายสงกรานต์ โอ้ก็มี เยอะนะ ส่วนมากก็จะเป็นลายสงกรานต์นะครับผม ตัวละครก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละครนะฮะ โอเปอเรเตอร์ทั้งหลายแหล่นะฮะ ที่เอาเข้ามาใน mobile นะฮะ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้า เพิ่งเริ่มก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการรอห้องนะ โอเค เจอห้องแล้วครับ ตอนนี้โทรศัพท์ที่ผมเล่นนะครับ ที่โทรศัพท์ที่ผมกำลัง อัดอยู่นะ จะเป็น iPhone 11 นะครับ ธรรมดาเลย ก็ไม่รู้จะไหวไหมใน ปีนี้นะครับ ก็ยังมีหน่วงๆแรงๆเฮ้ย ก็คือผมได้แอดนะ เมื่อกี้เปิดซอง เฮ้ย ผมได้เลย ผมเล่นเลย ผมล็อกเลย ก็คือเปิดซองเมื่อกี้ของ Battle Pass นะ เป็นส่วนของการเปิดฟรีอ่ะ อ๋อ ผมได้ถือกระเป๋าด้วย ตอนนี้ก็หาห้องนะ ตอนนี้อยู่ไหน อ๋อ โอเค โดนรู้สึกว่าจะเร็วไปนิดนึง มันจะกระจี้มือไงไม่รู้เวลาบังคับ
10 seconds left.
โอเค เจอแล้วอยู่ เอ้า มีปิงนิดนึง มีปิงนิดนึง โอเค น่าจะมีมิวนะครับ มิวก็คือตัว
Enemy bombs are armed.
รบกวนสัญญาณนะฮะ
Defuse them ASAP.
Follow my lead.
Get clear!
เหมือนเล่นเป็นอ่ะ
Frag on the loading mag.
เหมือนรีบอ่ะ รีบจริง โอ้โหโดนดัก โดนดัก โอ้
Defuser dropped.
เอาเรื่อง โอเค โอเคได้
Targets detected.
โอเค มีคนเล่นเป็นนะ เรื่องเก็บ2แล้ว ยังไม่เข้า site นะ ก็โดนเก็บไป2มาดูเพื่อนเล่นนะฮะ เพื่อนเล่นแก๊ส เป็น sniper นะฮะ โอเค เพื่อนเห็นแล้ว เพื่อนเห็นแล้ว โอเค 2ตัวดักอยู่ข้างหน้า โอเค มีตัวอยู่บาร์
Only one friendly remaining.
แล้วก็ down ไป โอเค เก็บได้ฮะ เพื่อนเก็บได้ down ไปแล้วตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมไม่เล่นรัดแล้ว ห้องนี้มีตัวเล่นดักนะ เดี๋ยวเราช้าๆ
Hostiles.
เหลือ1 ต่อ 2นะฮะเพื่อน
Deploying Claymore.
สู้ๆเพื่อน สู้ๆไปตัวนี้เป็นเทสเชอร์นะฮะ ที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่นะครับ โอเค
1 minute remaining.
เหมือนเพื่อนจะรู้นะว่าอยู่ไหน
Lights out. EMP incoming. Disabling electronics.
ระหว่างรับชมทีมกำลัง
Tango located.
เข้าไซต์นะ โอ้โดนไฟฟ้า โดนไฟฟ้า
10 seconds remaining. We've been wiped out.
โอเค
We've dropped the defuser.
ตาย เอาใหม่นะฮะอ๋อตอนนี้โยกเป็นฝั่งรับนะครับผม มีแค่ตัวเดียวตอนนี้ฝั่งรับนะฮะ จะเป็นลุกนะฮะ เป็นตัวเพิ่มพลังเพิ่มชีวิตนะฮะ โอเค เราก็ใส่เลนฟอร์สป้องกันฝั่งตรงข้ามเจาะง่ายๆนะครับ
Enemies marked a bomb.
โอเค เราเมื่อกี้มันดัก เราลองมาดักคืนดิ จะได้หรือเปล่า
10 seconds of prep time remaining.
Jammer initiated.
Deployable shield is up.
โอเคมุมได้เปรียบมากครับผม
Defend both bomb sites and discourage anyone with a defuser.
นักเล่งนี้ เลย เราสามารถดูกล้องได้นะระหว่างภายในเกมนะฮะ ตอนนี้ไม่บุกมาข้างหน้านะที่เราดักโอเค เราก็เก็บโล่ได้ แล้วเราก็เคลื่อนที่ ย้ายไปเล่นที่ใหม่ โอ้ฝั่งนู้นเหมือนจะมาแล้วนะฮะ เอาลั่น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 
Foul target.
โอ้ ผมยังไม่ได้ยิงเลย โอ้กำลังเอียง เกมเหมือนเพื่อนจะเล่นในไซต์กันหมดนะครับมีผมที่ออกไปเล่นคนเดียวเมื่อกี้ก็เลย โดนโถมนะ
Tango spotted.
เฮ้ยยิงให้โดนเพื่อนยิงให้โดนเพื่อน
Reloading.
โอเคช่วยกันอยู่ด้วยกันโอเคดาวเพื่อนเราดาวไปหนึ่ง
Dry.
เพื่อนเราดาวไปสอง เหลือหนึ่งตอนนี้แอดกำลังเข้า ใน site B เพื่อนเราอ้อมมา ดักยิงได้โอ้โหสวย
<laughs> One enemy remaining.
3-1เหลืออีกหนึ่งนะตอนนี้ site คนที่ดาวบอกว่าอยู่ใน
60 seconds left.
site
Grabbing a fresh mag.
Hostiles have planted their defuser. Pull it off with your bare hands if you have.
อุ้ยเดือด เดือดเดือดดู ดิ ดู ดิ โอเค อู้หู สวยงามเพื่อน
Disabling the defuser. 30 seconds remaining.
โอเคนะ ก็ชนะไปนะฮะเพื่อนก็สามารถกู้ระเบิดได้ด้วยแล้วก็สามารถยิงได้ด้วยนะฮะ โอเคงั้นผมเล่นสเลดนะฮะตัวนี้ความสามารถก็จะเป็นค้อนปอนของเขานะที่สามารถทุบ ไม้หรือสิ่งขวางหน้าได้นะฮะถ้าเป็นกำแพงเรนฟอร์สก็ไม่สามารถทุบได้นะฮะ โอเคเราเอาโดรนมาดักไว้นะครับ
Bomb marked.
โอเคเรามาโดนสมมุติเราอยากเข้าข้างหน้านะเราก็เอาโดรนมาดักไว้ข้างหน้าเลยเผื่อมีตัว
10 seconds remaining.
มา spawn peek หรือ ตัวมาดักเราได้นะฮะก่อนที่เราจะเข้า site ไปนะครับ โอเคก็ดักไว้เลย
Enemy bombs are armed. Find and defuse them.
ดูเราจะมาใช้ ค้อน ของเขาให้ดูนะ
Remember, I take the doors.
โอ้ลั่นอีกแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปุ่มละ เดี๋ยวต้องเอาโดรนเข้าไปก่อนนะฮะเผื่อ มีตัว โอ้โหปิงปิง โดรนมันเร็วไปไม่ถนัด โอเค มันก็จะมีกล้องแถวนี้นะถ้าจำไม่ผิด โอเค เราไปอย่างช้าๆนะเล็งไว้เลย เอาแบตจะหมดอีก ยิงแล้วยิงแล้วดาวแล้ว
Swapping mags.
It's about to get hot.
The enemy team has been eliminated. Give yourself a pat on the back.
ยิงใน ตัวหนึ่งยิงในตัวหนึ่งเย้เย้ วู้ โอเคครับผมในตาแรกนะ
Ah, victory. Is there anything sweeter?
แต่เหมือนจะยังยิงไม่ตายนะเมื่อกี้เหมือนจะดาวด้วยแล้วก็เพื่อนก็มายิงตัวสุดท้ายไปนะฮะ โอเคยังไม่ได้ MVP เดี๋ยว รอบหน้าต้อง MVP แล้วแหละ พอเราเล่นจบนะมันก็จะมีรางวัลหรือ stat นะเพิ่มมาให้เราเป็นเวลนะฮะแล้วก็จะได้ของรางวัลนะฮะปลดล็อก ในตัวละครต่างๆนะฮะ คือเมื่อกี้ที่ผมใส่ scope ไกลก็เป็นการปลดล็อกนะที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้ละ